สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็มาพบกับ Ninalikhe อีกเช่นเคย วันนี้เราก็มาอยู่ที่ Tomb Raider เลยนะคะ โอเคขึ้นมาแล้วนะ อุ๊ยแฮร์รี่ อุ๊ยหลบแป๊บนึง โอ้โห ทำไงจะสู้มันได้อะ ไม่มีอาวุธอะไรเลยอะ
Sophia, könnt ihr ihn mit dem Katapult treffen?
โซเฟีย คุณช่วยได้ไหม ทำลายไอ้นี่ได้ไหม ฉันจะลองดูนะ
Ich glaube nicht, dass ihr damit trefft.
เดี๋ยว ฉันไม่คิดว่าคุณจะถูกมันนะ แต่ไม่เป็นไร ฉันจะลองดู เธอต้องยิงลูกนี่นะ โอเคนะคะ เราก็
Ich weiß.
ฉันไม่สามารถโดนมันได้นะ
Macht euch bereit.
โอเค ฉันรู้ เดี๋ยวฉันจะยิงไอ้นี่แล้วกัน โอเค ฉันลองอีกรอบนึง โอเคนะคะ ถ้าเกิดว่าโซเฟียยิงไอ้นี่มานะคะ เราต้องยิงกลับไปนะ ให้มันโดนแฮร์รี่นี่ โอเค ยิงเลย นี่ไง นี่เรียบร้อย เป็นไงล่ะ เรามันโดนมันแล้ว โอเคนะคะ โดนเรียบร้อย ไปแล้วสิ ตอนนี้ถึง โอเค อุ้ย อย่าบอกนะว่ามาอีกอ่ะ เต็มที่ โอเค เรียบร้อย นี่ โอเค อุ้ย ใครอยู่ข้างหลังอ่ะ นี่นะ โอ้ย โอ้ย นี่ ยิงก็ไม่โดน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหม เอาแบบลงไปข้างล่างเลย นี่ เป็นไงล่ะ โอ้โห กระสุน เกียงเกียงเกียง เอามาอีก โอ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห ลอร่าของเรา ดูมันยิง เฮ้ย ทำไงดีวะเนี่ย เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ ฉันกำลังเตรียมที่จะยิง โอ้โห โซเฟียเร็วๆหน่อยเหอะ โอ้โห ทำไงวะเนี่ย หลบแป๊บหนึ่ง เดี๋ยว โซเฟียยังไม่ยิงนะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง โซเฟีย โอ้โห โดนเต็มๆเลย ไม่ใช่ไอ้นี่นะ คนไม่มีวันตายนะ จะแหมยิงทีเดียวจะได้แบบ ลอร่า เตรียมเลย นี่ มาแล้ว โอ้โห ต้องยิงไอ้นี่เลย นั่นไง โดนเต็มๆ นี่ โอ้โห เรียบร้อย เป็นยังไงล่ะ โอ้โห อุ๊ย ลื่น โอ้โห ลงไปข้างล่าง โอ้โห ที่ไหนเนี่ย อุ้ย ข้างล่างเต็มเลยอ่ะ มีพวกไม่มีวันตายอยู่ข้างล่าง ทำไงดีเนี่ย เดี๋ยว ขอจัดการแบบเงียบๆแล้วกัน เพราะว่ายังไงถ้าเกิดลงไปสู้เนี่ยเราคงทำอะไรมันไม่ได้นะคะ เดี๋ยวใจเย็นๆ เดี๋ยวเพิ่งทำวิธีไหนดี โอเคเนาะ เดี๋ยวขอไอ้นี่แป๊บนึง โอเคต่อเลย โอเคขอจัดการเดี๋ยวทีละคนเราล่ะ เอาไงดี คนไหนก่อน มีกี่คนเนี่ย 4 5 โอเค 4 คนนะ เดี๋ยวจัด ให้ โอ้ย เอานี้ไม่ได้ โอเค ต้องเอาพิษนะ เพราะว่ายิงทีเดียวก็ไม่ตายอยู่แล้วนะ เดี๋ยวก่อน ขอคนนี้แล้วกัน โอเค เรียบร้อย 1 2 ขอจัดการข้างบน นี่ไง เรียบร้อย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวพวกนั้นเห็น อุ้ย มาอีก โอเค ขึ้นไปข้างบนนี้แล้วกัน เรียบร้อย โอเค เมื่อกี้ฆ่าไปแล้วก็มาอีกอะนะ โอเค ขอไอ้ตัวนี้ นี่ เรียบร้อย มีอีกไหม ยังเหลืออีกนะ นี่ไง อย่าดิ นี่ อุ๊ย มันรู้แล้วว่าเราอยู่ เป็นไงล่ะ มีอีกไหม เดี๋ยว อย่าบอกนะว่าลงมาอีก โอเค นั่นไง มาใกล้ๆนี่ พ่อหนุ่ม เดี๋ยวพี่จัดการเอง เรียบร้อย1ตัว อีกตัวมองไม่เห็นเหรอ นี่ เป็นไงอ่ะ โอ้โห เรียบร้อยนะคะ ก็ไปทำ skill มาใหม่เนาะ เกี่ยวกับพิษพวกนี้นะคะ ถ้ายิงทีเดียวก็ตายเลย โอเค เก็บ เรียบร้อย มีอะไรอีกไหม นี่ ไปไหนดีเอ่ย เดี๋ยว กระสุน อุ๊ย โอ้ย โอ้โหย คอนสแตนติน ดู คุณมาอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย เราล่า เหลือเธอกับฉันเท่านั้นนะ คุณไม่มีอาวุธแล้ว ไม่มีอะไรช่วยเธอได้อีกแล้ว สถานที่นี้คือหลุมฝังศพของเธอ ที่บ้าไม่มีทาง อุ้ยสู้มันไม่ได้ทำไงวะเนี่ย เดี๋ยว โหยลาล่า หน้าเทาเลย เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนแล้วกัน โอเค มาสู้กับฉัน ไม่ต้องซ่อนเลย อุ้ย นี่ไงจัดการเลย แล้วก็วิ่งหนีสิ ความโชคร้ายมาเยือนเธอแล้ว ต่อไปนี้ไม่มีใครมาหยุดฉันได้อีกแล้ว เดี๋ยวเอาพิษแป๊บนึง อุ้ย อุ้ย เราล่าหลบ เธอรู้ไหม เราเป็นพวกที่แข็งแรงมากกว่าพ่อของเธอ เขาไม่สามารถที่จะทำสำเร็จได้ มายุ่งอะไรกับพ่อกูเนี่ย โดนเต็มๆ ฉันเห็นเธอเราล่า แล้วฉันก็รู้จักเขาด้วย ตอนที่พี่สาวฉันไปผูกพันกับครอบครัวของเธอ ฉันก็รู้ นี่ไม่ต้องคุยมาก เอาไอ้นี่ไปกิน อุ๊ย หลบ โอ้โห นี่ไง โดนเต็มๆ ไม่ปล่อยเอาไว้ แหม เอาอาวุธไปแล้ว คิดที่จะชนะเราเหรอ ไม่มีทาง โอ้ย นั่นมันไม่ใช่โชคชะตาของฉัน มันต้องไม่เป็นอย่างนี้
Ich bin bestimmt zu Größerem.
ไม่มีใครเชื่อเรื่องโชคชะตาหรอก
Das war niemals ihr Schicksal.
มันไม่ใช่ของคุณอยู่แล้ว พี่คุณแค่เป่าหูเท่านั้น
Ihre Schwester hat ihnen das eingeredet.
แต่ฉันทำทุกอย่างเพื่ออันนานะ
Ich habe es getan.
ก็เรื่องของเธอสิ อย่าไปจากฉันอย่างนี้นะ อย่าหันหลังให้ฉัน หยุดนะ ทรินิตี้ได้ฆ่าพ่อของเธอ
Nein,
คุณโกหก
Sie lügen.
Er flehte um sein Leben.
เขาหนีเอาชีวิตรอด เขาเป็นผู้ชายที่ขี้ขลาด คุณบ้าไปแล้ว หยุดนะ ฉันบอกให้หยุดพูดไงล่ะ
Seien Sie einfach still!
เขาเป็นคนที่น่าสงสารนะ ไปลงนรกเลย นี่บอกให้หยุดพูดไม่ยอม นี่เป็นไงล่ะ
Fahren Sie zur Hölle.
อยู่ดีไม่ชอบ เดี๋ยวเก็บของก่อน โอเคนะคะ ไปต่อเลย วิ่งเลย อันนี้ต้องไปหาอันนานะคะ โอ้โห สุดๆ ยังไงต่อเนี่ย โอ้โห เข้าไปข้างในเลยนะคะ อุ๊ย วิ่ง อันนา หยุดนะ โอ้โห พวกของคุณแพ้แล้ว
Deine Männer sind besiegt.
แล้วน้องชาย คุณก็ตายแล้วด้วย
Dein Bruder ist tot.
ไม่นะ มันไม่มีประโยชน์อะไรแล้วพอเถอะ
Das ist, was Trinity gebracht hat. Tod. Nichts anderes werden sie je bringen. Gib es auf.
หลังจากที่ฉันทิ้งทุกอย่างเพื่อ สิ่งนี้เหรอ
Dafür habe ich alles aufgegeben. Und auf gar keinen Fall überlasse ich jetzt alles Trinity.
แล้วก็ให้ พวกไทรินิตี้เอาไปงั้นเหรอ ไม่มีทาง หรอก
Was ist mit deinem Vater? Du verdammst ihn, das Gespött der Geschichte zu sein. Wie kannst du das aufgeben?
เธอจะ ล้มเลิกได้ยังไง แล้ว เรื่องของพ่อเธอล่ะ
So kurz davor.
มันเป็นเรื่อง ตลกงั้นเหรอ
Ich bin bereit, dieses Opfer zu bringen. Du darfst sie nicht bekommen.
แล้วก็จบเหรอเรื่องนี้
Denk an die Millionen, die leiden und sterben.
เลิกมันได้ยังไง ฉันยอมให้มัน
Wir können sie retten.
จบ คุณเอาไปไม่ได้หรอก
Wir können die Welt verändern.
เธอคิด
Gemeinsam. Der Preis ist zu hoch, Anna.
ถึง คนเป็นล้านสิ ป่วยและ ตาย
Wir sollen nicht unsterblich sein.
เราช่วยพวกเขา ได้ถ้าเราทำด้วย กัน
Der Tod ist ein Teil des Lebens. Du hast ja auch leicht reden.
มันมีค่ามากเกิน ไปอันนาเราไม่ สมควรที่จะไม่มีวันตาย
Du bist nicht die, die stirbt.
การตายเป็น ส่วนหนึ่งของชีวิต
Aber hier geht es nicht um dich.
เธอพูด ง่ายนะลาร่า
Es geht um die Menschheit, das zu beschützen, was uns menschlich macht.
เธอ ไม่ใช่คนที่จะต้อง ตายนี่ แต่นี่มันไม่ใช่เฉพาะคุณนะ มันเกี่ยวกับชีวิต มนุษยชาติ มันจะต้องดำรงตามวิถีชีวิตของมนุษย์
Jacob, Achtung!
พวกมันมาแล้ว พวกเราถูกล้อมไว้ อุ๊ย เจคอบ
Das ist deine Chance, Lara.
อุ๊ย
Alles, was ich getan habe, was du getan hast.
เจคอบ ระวัง
Es muss doch nicht noch ein Croft dafür sterben.
วัตถุ นั่นมันไม่ได้ถูกสร้างให้เพื่อโลกใบ นี้
Ich bin bereit dazu.
เธอยังมีโอกาสนะลอร่า ทุกอย่างที่ฉันทำและเธอทำ มันต้องไม่มีโครฟที่ต้องมาตายอีกคนนึง
Aber ich nicht.
ฉันพร้อมที่จะยอมตาย แต่ฉันไม่ อุ้ยพวกนั้นมาเต็มเลยอะ
Bitte.
ขอร้อง ฉัน จะต้องตาย
Ich sterbe.
มัน เป็นความหวัง
Das ist meine letzte Hoffnung.
สุดท้ายของฉันนะ ไม่นะ ไม่ อันนาไม่
Anna, nein!
โอ้โห เปิดไอ้นั่นเลย ไม่มีใครดู คือมองสิ่งนี้นะคะ เราล่าไม่มองด้วย โอ้โห ดูพวกไม่มีวันตายมาดิ โอ้โห เราล่าของเราจะทำยังไง จะต้องทำลายมัน ไม่นะ
Nein!
ทำเถอะ
Schon okay.
ฉันขอโทษนะ นี่ โอ้โห โยนเลยอะ คือถ้าทำลายไอ้สิ่งนี้ไปนะคะ พวกนั้นก็ไม่มีชีวิตรอดนะคะ โอ้โห นี่ไง เจคอบ อดทนไว้นะ
Jacob, halten Sie durch!
<laughs> อดทนเหรอ ฉันทำอย่างนี้มานานแล้ว
Das habe ich schon so lange.
คุณรู้ว่าฉันจะต้องทำลายมันงั้นเห รอ
Sie wussten, ich zerstöre sie.
ฉันรอมานานแล้ว
In all meinen Jahren
ที่จะได้เจอคนที่ไม่เหมือนใคร
habe ich kaum jemand so Außergewöhnliches getroffen.
สมแล้วที่เกิดขึ้น
Endlich geschieht es.
จุดจบของฉันมันมาถึง แล้ว
Mein Ende.
ฉันขอโทษ
Es tut mir leid.
ฉันแค่ต้องการจะเปลี่ยนแปลงเท่านั้น
Ich wollte doch nur etwas verändern.
เธอได้เปลี่ยนมันแล้ว
Das haben Sie schon.
แล้วเธอทำสำเร็จแล้วด้วย
Das haben Sie schon.
โอ้โห ตัดไปที่ลอร่านะคะ ที่รักของพ่อ
Geliebte Lara,
พ่อคิดถึงหนูเสมอ
ich denke oft, mein Vater würde sich im Grab umdrehen, wenn er wüsste, welche Schande ich über unseren Namen gebracht habe.
บ่อยครั้งที่คิดเสมอ ว่าคุณปู่ของ หนูจะทำยังไง ถ้ารู้ว่า พ่อทำ เสียชื่อ เสียง โครฟชื่อนี้มีความหมายยังไงเหรอ
Croft, was bedeutet das schon?
ฉันหวังว่าสักวันหนึ่ง มันจะต้องเป็นตราประทับให้โลกรู้
Denkt dran,
ความมหัศจรรย์มันเกิด ขึ้นกับการที่เราทำ
außergewöhnlich macht uns, was wir tun, nicht wer wir sind.
ไม่ใช่การที่เราเป็น มันถูก แล้วที่เธอทำลาย
Die Quelle zu zerstören war richtig.
วัตถุนั่น
Aber er wäre trotzdem enttäuscht.
แต่ฉันทำให้เขาผิดหวัง
Ich glaube, er hätte sich auch so entschieden.
ฉันเชื่อว่าเขาได้เลือกทางของเขา แล้ว
Na los, das Flugzeug wartet schon.
ไปกัน เถอะ เครื่องรออยู่ ฉันได้ฟังเทปสุดท้ายของพ่อ
Ich habe sein letztes Band schon tausendmal gehört.
ฉันได้ฟังเป็นพัน ครั้งฉันเพิ่งจะ
Aber es ist, als hätte ich die Worte meines Vaters erst jetzt
ได้ฟังจริงๆก็ครั้งนี้ แม้ว่า พ่อจะเลือกทางไหน
zum ersten Mal hören.
หนูก็จะเลือกทางของหนูเอง
Egal welche Wahl er getroffen hat, ich muss meine eigene treffen.
เรื่องที่ค ลีเทสมันเป็นเรื่องจริง
Der Mythos von Kitezh war real.
ที่นั่นมันเป็นความลับที่
Dort ruhen Geheimnisse, die die Welt verändern können.
สามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้
Ich muss sie finden.
ฉัน
Nicht für meinen Vater oder sonst jemanden,
เพื่อที่จะหามันให้เจอ ฉันจะ ไม่ทำเพื่อใคร
sondern um etwas zu verändern.
แต่เพื่อเปลี่ยนแปลงทุก
Ich hoffe nur,
อย่างเท่านั้น
ich tue das Richtige.
ฉันหวังว่าข้างนอกนั่นมีทรินิตี้ที่ยิ่งใหญ่ ยังจะทำอะไรอีก ที่ฉันยังไม่รู้ แต่ฉันได้หวังว่าทำถูกแล้ว ฉันหยุดมันได้และเปลี่ยนแปลงมันได้ โอเค ก็จบเท่านี้นะคะ ยังไงคีต้องขอลาไปก่อนนะคะ แพทนี้ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ